สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ยามเย็นนี้นะ มาจัดให้ช็อตเด็ดพระเครื่องครับ วันนี้จัดมาให้นะครับ มีทั้งหมด สิบห้า รายการนะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จพระพุทธเจ้า ห้า พระองค์นะครับ หรือรุ่นรวยและล้านนะครับ เป็นรายการลังกองลุ้นนะครับ วันนี้มีมาให้ สิบ องค์พร้อมกรอบเงินนะฮะ พร้อมกรอบสีเงินสวยๆครับ และก็จะมีเป็นรายการรุ่นชินบัญชรนะครับ เป็นรายการนำเลิกมาให้อีก ห้า องค์ครับนะฮะ เดี๋ยววันนี้มารับชมมาพร้อมกัน ถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวมาลุยรายการแรกกันเลยครับ รายการแรกครับ เปิดออกมาครับ เป็นองค์นี้พี่ชาย นี่ฮะ สวยๆเลย นี่ฮะ สะท้อนไหมพี่นะ กรอบสะท้อนไหมฮะ นี่ฮะ รายการนี้เนี่ยพี่ชายนะ เป็นเนื้อดำนะฮะ กากยายักษ์ ตะกรุดคุกว่านเรืองแสงครับ ตะกรุดเงินสามดอกพี่ชายนะฮะ ตะกรุดเงินแท้สามดอกครับ นี่ฮะ สวยๆนะ เลขโค้ดนะฮะ ผมพอดีผมให้ช่างเป็นคนเลี่ยมมา ผมไม่ได้จดเลขโค้ดไว้นะ ถ้าเลขสวยถือพี่คุ้มเลยนะครับ ผมเปิดแบ่งปันให้พี่เบาครับ องค์นี้เปิดแบ่งปันให้พี่ที่ สี่ร้อย บาท พร้อมจะส่งครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับ นี่ฮะ รายการที่สองนะครับ ฝังพลอยด้วยนะครับนะ มีตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอก รายการนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองคลุกมวลสารนะฮะ ฝังเพชรนะฮะ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกพี่ชาย นี่ฮะ นี่นะ ตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะฮะ คลุกมวลสารฝังเพชรนะครับ รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่นะครับนะ ฟังนะพี่ชาย รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่ฮะ พร้อมกรอบสวยๆเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ รายการที่สองนะครับ ต่อมาครับ รายการที่สามพี่ชาย นี่รายการที่สามผิวนี้สวยจังเลยพี่นะครับ ผิวสวยๆเลย รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันว่านมหานิยมครับ เนื้อผงน้ำมันว่านมหานิยมพี่ชายนะครับนะเลขโค้ดเป็นลุ้นเอานะพี่นะอยู่ใต้ฐานนะครับ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ สวยๆเลยนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ต่อมารายการนี้ครับนะ เป็นอีกหนึ่งรายการ โอ้โหนะ ตัวท็อปนะ องค์ท็อปเลยพี่ชาย รายการนี้นะครับ เป็นรุ่นเลขโค้ดเอานะ รายการนี้นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่าน อ่า เอ้ย ไม่ใช่เนื้อว่าน เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วนี่ฮะ เนื้อตะกั่วอวนนะครับ นะฮะ ฝังท้องไหลครับ เนื้อตะกั่วอวนฝังท้องไหลครับพี่ นะฮะ สวยๆเลย นี่ รายการนี้รับไปพี่ชายนะครับ ผมขอแบ่งปันองค์นี้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนื้อตะกั่วอวนรายการพิเศษนะครับ เป็นโลหะนะพี่นะ รายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ นี่รายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับโรยพลอยเสกครับ นี่นะตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกโรยพลอยเสก รายการนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆที่ สี่ร้อย บาทนะครับ รายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่ สี่ร้อย บาทครับ พร้อมจะส่งให้เลยนะครับนะ เอางี้ สามร้อยห้าสิบ พอ นะฮะ สามร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวมหานิยมนะครับเนื้อขาวมหานิยมครับรายการนี้นะฮะเนื้อขาวผงน้ำมันว่านมหานิยมรายการนี้รายการที่หกนะพี่ชายนี่ฮะสวยๆนะรายการนี้เอาไปเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งฮะสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งพี่ชายนะครับยกคู่ได้ยกคู่ได้หกร้อยพี่ชายนะครับคู่ละหกร้อยนะนะถ้าเป็นอ่าองค์ละสามร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยคือคู่หกร้อยได้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ด รายการเจ็ดเนื้อว่านดอกทองตะกรุดเงินหนึ่งดอกโรยว่านนะครับนะด้านหลังนะครับนี่ฝังพลอยด้วยนะครับด้านหลังฝังพลอยนะพี่นะรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้สวยๆเลย ต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับนี่รายการที่แปดสวยๆนี่ฮะรายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งพญาเสือหน้าทองปิดทองครับหน้าทองปิดทองฮะ นี่ฮะนี่ฮะ รายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทพร้อมจะส่งฟรีครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับ <coughs> ต่อมารายการที่เก้าครับพี่ชายรายการที่เก้า <coughs> รายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จรวมมวลสารนะครับ นี่ฮะเนื้อขาวสมเด็จรวมมวลสารนะครับนี่ฮะฝังเพชรนะฝังพลอยนะครับรายการนี้นะครับน้ำแบ่งปันพี่ๆเนี่ยที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแบ่งปันพี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งครับนะฮะรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานองค์ขาวสมเด็จโรยพลอยนะครับองค์ขาวสมเด็จโรยพลอยเสกครับนี่ฮะสวยๆเลยรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะรายการที่สิบนะครับต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นงานสีประจำวันเกิดนะครับเป็นรุ่นชินบัญชรนะฮะเป็นรุ่นชินบัญชรนะครับรายการนี้นะครับนะเรียบกรอบสวยรายการนี้เป็นเนื้อผงพายชมพูนะฮะสีประจำวันเกิดนะครับนะเป็นสีชมพูนะ นี่ฮะ งามๆนะรายการนี้นะฮะเป็นรายการนำเลิกนะครับแบ่งปันพี่ๆนะครับองค์นี้ที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทสามารถจับคู่ได้เจ็ดร้อยพี่ชายนะครับสี่ร้อยบาทสามารถจับคู่ได้เจ็ดร้อยนะครับรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สองเป็นสีเขียวพี่ชายนะเป็นเนื้อว่านสีเขียวโภคทรัพย์นะครับ นี่ฮะ รายการนี้ก็นะครับสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทจับคู่เจ็ดร้อยได้เลยนะครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสามมาเป็นม่วงมหาอำนาจครับรายการที่สิบสามม่วงมหาอำนาจลงยาจีวรฮะเอ้ยนี่ไม่ได้ลงยาจีวรนะโรยจีวรหลวงปู่ฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สี่เป็นเนื้อฟ้านะฮะโรยว่านนะครับเนื้อฟ้าว่านนะครับรายการที่สิบสี่นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับนะฮะราคาที่กันพี่สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะกรอบฝังพลอยฝังด้วยนะฝังยาด้วยนะครับสวยๆรายการสุดท้ายครับพี่ชายรายการที่สิบห้า รายการที่ห้ารายการนี้เดี๋ยวผมดูให้นะครับเป็นรายการอะไรนี้ลงยาแน่นอนนะรายการนี้ธงชาติแนวขวางนี่ครับนะเนื้อผงขาวพุทธคุณนะครับลงธงชาติแนวขวางครับนั้นด้านหลังชินบัญชรรายการนำเลิกฮะ รายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่นะจับคู่เจ็ดร้อยนะพี่ชายนะฮะโอ้วันนี้ก็มีแบ่งปันนะพี่นะยามเย็นนะครับนะอ่าแบ่งปันมาแบ่งปันให้พี่ๆสิบห้ารายการนะครับเดี๋ยวพี่ๆลองเลือกชมดูนะครับนะสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยกันนะฮะวันนี้มีสิบห้ารายการนะครับลองเลือกชมดูนะสวยๆแบบนี้นะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ